ซุมอายบ่เคยตื่นเช้า ซุมอายบ่เคยตื่นเช้าสิเอาเวลาใดไปวัดย้อนมันขัดกับเวลาซุมอายกลางคืนก็เมาจนซอดแจ้งอีหลาคำแพงคือสิบ่หัวซากะซ้ำนี่ลาเนาะชีวิตของอายกะซ้ำนี่ลาเนาะชีวิตซุมอายไปหาผู้ใหม่โลดเด้อลาไปวัดไปวานำคน
กูน่ะยังบ่ได้เอ่ยเลยว่าจะเอาน้องบอลไปเลี้ยงดูนู่นนี่นั่นเอาไปอยู่กูจะเอาไปได้แนวไหนเด็กหน่อยฮักกะแปดปีเขาก็ต้องร่ำต้องเรียนสู้ก็คิดได้มามาเนาะสมองต่ำๆย่านกูเอาไปสั่งเขาเอาไปเขาก็ไปทำคอนเทนต์อยากเอาไปเป็นคนใช้นะน้องอ้นนะคิดดีๆนะว่าสั่น เออ บักบอลมันเห็ดที่สังเป็นขนาดในเฮือนมันเองมันยังบ่เห็ดหยังสู้เว้าได้ไหนๆบักบอลมันก็ล้านกู เออคอนเทนต์ที่สัง
มันจะคว่ำ
เมื่อบ่มาอยู่นำลุงเพชรประมน
อย่าคิดอย่างหลายมาโยมลุงนะ
เมื่อบ่
ลุงสบายสบาย
ลูกกู น้องบุกล้า
เดี๋ยวคันลุงกันประมวลน่ะถูกไหมไม่เห็นเทียนอยู่ล่าวัน มายุ่มนางมนเลยมายุ่มประมวลเลย
เอาไปเลี้ยงเลยเด้อ
อืม
สาธุถูก
อีนี่ละ
<laughs> อืม
กูจะเลี้ยงเอาเด้อบักบอลนะ
ไปเรียกเป็นไอ้มาหน้าเลย
ลูกกูเลยเด้อ
อืม
กูน่ะยังบ่ได้เอ่ยเลยว่าจะเอาน้องบอลไปเลี้ยงดูนู่นนี่นั่นเอาไปอยู่
อืม
กูจะเลี้ยงเอาเด้อบักบอลนะ
ไปเรียกเป็นไอ้มาหน้าเลย
ลูกกูเลยเด้อ
อืม
ไม่เห็นไหมกูว่าแล้ว กูว่าแล้วยังไงก็เป็นแบบนี้ เป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกูว่าแล้ว กูว่าแล้วยังไงก็เป็นแบบนี้ เป็นอย่างนี้เห็นไหมเห็น